แล้วนะฮะได้แล้วนะครับกบยางแก้คัน สีส้มตัวหมาอีกแล้วฮะ สภาพไม้ก็อย่างนี้เลยนะครับนี่ นี่แล้วมันมากัดอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆนี่นะฮะอันนี้ก็คือข้าง ข้างทางรถไฟครับ นี่ กบยางแก้คัน สีส้มฮะตัวหมาอีกแล้ว body หลุดไปแล้วนะฮะ นี่ ตัวเบ็ดอยู่ข้างในนู่น โอ้ ตัว นะฮะสุดยอดมากๆครับผม กบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับเต็มปากเต็มคำ วัดปุ๊บนี่เห็นไหม ตัวเบ็ดอยู่ข้างในแต่ body กบหลุดแล้ว ตัวนี้หมานมาก กบยางแก้คันสีส้ม เอาฝากไว้ด้วยนะฮะกบยางแก้คันสีส้มของค่ายคันไม้คันมือ สุดยอดมากๆครับ บ๊ายบายจุ๊บๆนะฮะ พิชิตมาด้วยของลอกของนัทท็อปอีกแล้ว นี่โหลอกตัวนี้หมานจริงๆทั้งเหยื่อทั้งลอกนะฮะทั้งคันหมานจริงๆฮะ นี่กบยางแก้คัน สุดยอดมากฮะ body หลุดไปแล้ว โอเคฮะตัวนี้ตัวอ้วนเลยนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้จะไปให้ป้านะฮะ ผมไม่เอานะครับผมโอเคฮะฝากไว้ด้วยนะฮะ กบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับนี่ มีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน ตีไปทั้งหมดหกไม้นะกัดเลย โอเคครับผมบ๊ายบายนะฮะกบยางแก้คัน สีส้มอีกแล้วฮะตัวหมานอีกแล้ว ตัวนี้เข้าข้างแก้ม ทะลุเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากฮะนี่ในตรงร่องสวนของลุงกับป้านะ ที่ผม คือตรงนี้มันเคยเป็นน้ำแห้งมาก่อนนะฮะเนี่ยช่อนนานะฮะ ตัวตัวไม่ใหญ่นะตัวนี้ก็ให้ป้าเหมือนเดิม โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะกบยางแก้คัน โอ้นี่ทะลุแก้มเลย เข้าสองขอเลยนะทะลุแก้มนี่ค่ะ ขอนี่โอเคฮะฝากไว้ด้วยนะฮะกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับหมานอีกแล้วครับด้วยลอกของ น้าท็อปเหมือนเดิมเสียท็อปของเรานี่เอง โอเคฝากไว้ด้วยนะฮะจุ๊บๆกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับเอาแบบเอาแบบลุงจอร์ดนะ กบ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 ยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับนะ นู่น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  โอเค บ๊ายบายครับ เอาแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นผลงานของกบยางแก้คันอีกแล้วนะครับผมสีส้ม ในสภาพหมายก่อนในร่องนา ช่องเล็กๆที่เขาเก็บน้ำ เอาเข้านานะฮะ อันนี้ข้างๆนาเลยนะครับผมได้ร่องนี้เลย ตัวไม่ใหญ่ฮะตัวเล็ก ปลาเพิ่งจะโตนะครับเนี่ยดูดิ กบยางแก้คัน ข้อดีของมันดีอย่างหนึ่งคือ ไอ้ body หลุดเนี่ยนะฮะคือ ปลากัดปุ๊บ ปลาก็จะจะกลืนตัวเบ็ดเข้าไปเลย body นี่หลุดระวัดกระเด็นออกมาแต่ว่า เบ็ดยังอยู่นะฮะเบ็ดเนี่ยติดสองขอเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมทะลุสองขอเลย ตัวเล็กก็ติดนะฮะ โอเคนะฮะตัวนี้ก็ ให้ลุงกับป้าเหมือนเดิม สามตัวแล้วนะครับเนี่ยกบยางแก้คัน โอเคนะครับผมแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นี่สามตัวแล้ว เนี่ยไว้ให้ลุงกับป้าในในนี้สองตัวนะฮะ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับผมนี่เอาตัวเล็กสองตัว ก็ยังมีกุ๊กไก่นะฮะกุ๊ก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  กุ๊ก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 ไก่โอ้โหเชื่องมากเลยไก่ที่นี่นะ นี่นะฮะได้สามตัวแล้วนะกบยางแก้คัน ผมไม่เอานะฮะผมเอาไว้ให้ลุงกับป้า เพราะผมก็ กินประจำอยู่แล้วนะเบื่อแล้วปลา โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะเนี่ย ผลงานของกบยางแก้คัน นี่สีส้ม กล้องมันไม่โฟกัสอีกแล้ว กล้องมันเป็นอะไรไม่รู้นะ กล้องมันใกล้จะเดสมอลเล่แล้วมั้ง โอเคนะฝากไว้ด้วยนะครับกบยางแก้คัน สีส้มนะครับผมมัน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  สามตัวแล้วอู้หู อ่านี่แต้มแล้วนะฮะแต้มที่สี่แล้วนะครับผม กับ ล่องล่องคลองเนี่ยนะฮะล่อง คลองส่งน้ำน้อยๆแล้วมีกุ๊กไก่ด้วยนะฮะเนี่ย กุ๊กไก่ก็มาร่วมแจมมาแล้วกุ๊ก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  กินไหมเนี่ยปลา กินไหม โอ้ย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  จะหลุดแล้วฮะเก็บหลุดนะฮะนี่ ผลงานของกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับให้ลุงกับป้าเหมือนเดิม นี่นะครับผม สี่แต้มนะฮะกบยางแก้คันสีส้ม เอาไว้ให้ลุงนะครับผมไม่ได้เอานะฮะผมเอาไว้ให้ลุง โอเคฮะ สุดยอดมากๆครับกบยางแก้คันสีส้ม บ๊ายบายจุ๊บๆสี่แต้มครับวันนี้